จากตอนเช้าวันนี้ มารดน้ำต้นไม้กันแต่เช้านะจ๊ะ อันนี้เราตัดดอกออกละ เพื่อที่จะให้มันแตกใหม่ อีกรุ่นหนึ่ง เดี๋ยวไปถวายพระ วิธีการตัด ตัดดอก ไม่ได้ว่าจะตัดก็ตัดไม่ได้ นี่ต้องตัดแบบนี้ เฉียง ปลายเฉียงแบบนี้ อ่า ปลายเฉียงแบบนี้ แล้วก็หัน หัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดูก็คือ เอาด้านแหลมเนี่ย แล้วก็นับใบที่ ที่ยอด ยอดที่เป็นใบ ใบ ใบห้าใบที่สมบูรณ์ ก็คือใบที่สมบูรณ์ก็คือจะมีห้าใบ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ นับจากดอก นับจากดอก ก็คือเป็นใบที่สมบูรณ์เราถึงจะตัดได้ มุมเฉียงก็คือให้เฉียง เอาปลายแหลมเนี่ยขึ้นแนวเดียวกันกับกิ่ง กับใบทางนี้ เพื่อที่เวลาน้ำฝนลงหรือว่าเรารดน้ำเนี่ย น้ำมันจะได้ไม่ต้องไป ไปขังอยู่ที่มุมนี้ มุมนี้ มันจะได้ไม่เป็น black dye black dye ก็คือแบบยอด ยอดตายดำๆแบบนี้ นี่ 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 เนี่ยเขาเรียกว่าอาการ black dye นะ อันนี้เราก็จะตัด ตัดเฉียงแบบนี้นะจ๊ะ นี่ ระยะก็คือไม่ต้องไปใกล้ ไม่ต้องไปใกล้ตรงยอดตามันมาก แล้วก็ตัดปั๊บเข้าให้นะ เพื่อให้มันแตกออกใหม่ เอาไปถวายพระ อันนี้ก็เหมือนกัน ดอกนี้ก็เหมือนกัน ดอกนี้เราก็มาตัด ตัดเฉียงไปทางนี้ หรือไม่ก็ลดลงมาหน่อยก็ได้ ให้กิ่งมันยาวๆหน่อย มองเห็นไหม ไม่เห็น อ่ะ นี่นี่ปั๊บอืม สามดอกละ จะตัดอีกดอกหนึ่ง นะ ก้านนี้ ก้านนี้ก็สมบูรณ์ แต่ว่าเราจะให้มัน ไอ้นี่หน่อย ตัดระยะอย่างนี้ก็ได้ ข้อนี้ก็ได้นะคะ ไม่โฟกัส ประมาณนี้แล้วกัน เนาะ วันนี้ได้สี่ดอก โอเค อันนี้ก็รอบาน รอบานอีก ล็อตหนึ่ง ดอกตูมๆ